วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูเต่ากันครับ นี่ครับที่นี่เพาะรักครับ ร้านอาหารเพาะรัก นี่ครับ มีเต่า นี่ ดูแต่ละตัวครับ น่าจะหนัก เกือบเกิน น่าจะเกินร้อยโลมี นี่ครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ พอถ่ายปุ๊บไอ้นี่เลย ไม่หันเลย โอ้แต่ละตัวครับดูครับตัวนู้นกำลัง ออกมาแล้วออกมากินแล้ว ตรงนี้น่าจะเป็น <laughs> ร้อยโลได้เอาแต่ละตัว มาแล้วครับมาแล้วครับ ตัวไม่ใช่เบาๆนะครับแต่ละตัว นี่ครับ เต่านี่สายพันธุ์นี้จะอยู่ที่ เรือนเพาะรักหรือร้านอาหารเพาะรักนะครับ เลยบิ๊กซีมาหน่อยหนึ่ง มีให้ดูมากมายหลาย ชนิดนะครับ แต่นี่เราสนใจเต่าเต่าแต่ละตัวเป็นร้อยโล นี่โอ้โห ใครสนใจมาดูได้ก็มาที่เรือนเพาะรักนะครับ หรือร้านอาหารเพาะรัก เลยบิ๊กซี บิ๊กซีใหญ่มาหน่อยหนึ่ง นี่ครับ